ถึงแล้วด่านสกัดลาวจังหวัดชัยภูมิ นี่ location ร้านใหม่นะคะ และนี่ก็คือชาวคณะของเรานะคะ พี่ชม จีจี้ แล้วก็กวางเทพา ทางขาเข้าเข้ามาก็จะเป็นซอยๆนะคะ แล้วก็เข้ามาที่นี่สังเกตป้ายดี
จ่ายสแกนได้ไหมคะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ รับคนละเลย
ๆ แต่คนละครึ่งหมดแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีบรรยากาศที่นั่งริมน้ำนะคะ ริมคลอง ก็จะมีจุดถ่ายภาพนะคะ นั่งตรงนี้ก็สวย นั่งตรงนั้นก็สวย อันนี้ตำปูปลาร้า
อืม
อันนี้คือ
น่าจะตำป่าพี่จี้ อ๋อเหรอตำป่าเหรอ
ไหน และนี่คือตำข้าวโพด
ไม่แล้วเรามีไอ้ตำอะไรลุงลังนะตำไอ้นั่นอะตำอะไรนะทะเล
อะไรลุงลัง มาแล
มีเอาข้องทอดอะไรแบบนี้อีกไหม
ว เราสั่งต้มไปกี่ต้ม
ไหมอ่ะ
ตำสะดุ้ง
หรือพัดลมก็ไม่ช่วย อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
เผ็ดโหนั่นก็มีค่ะ แกข้าวเหนียวเราจะกินกันหมดไหมวะเนี่ย